กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ นารีพระเครื่องค่ะ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 หรือ แอด ID ไลน์มาที่เบอร์ 0638824958 นะคะ ทางเรามีบริการส่งฟรีให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 18 ค่ะพี่ๆ EP ที่ 18 ของน้องนะคะ ก็ให้พี่ๆเลือกหาพระนะคะหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนทักทายน้องมาได้เลยนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมที่เบอร์โทร 0638824958 ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เรา EP ที่ 18 แล้วนะพี่มาน้องก็ทำมาจากเดือนแล้วนะพี่ที่พี่ท่านไหนสนใจก็แอดน้องมาได้เลยนะคะ มันเริ่มวันที่องค์ที่ 1 เลยพี่คะ นี่ค่ะพี่ หลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะ หลวงพ่อกลวยนี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ เลี่ยมกรอบมาแล้วนะคะเลี่ยมกรอบใสเลยนะคะพี่กรอบใสพลาสติกนะพี่นี่นะสร้างในปี 2521 นะพี่นะนี่นะอายุร่วม 40 ปีแล้วนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ300 บาทพี่คะ300 บาทเท่านั้นนะคะพี่นี่นะน้องให้พี่ในราคา300 บาทเลยค่ะนี่นะคะหลวงพ่อกลวยนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะพี่300 บาทองค์ที่1นะคะ300 บาทองค์ที่1นะคะนี่นะคะ นะคะ300 บาทนะคะ300 บาทนะคะนี่นะคะพี่ มาองค์ถัดมาองค์ที่2ค่ะพี่ องค์ที่2นะคะนี่ค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่หลวงพ่อคูณนะคะนี่นะคะหลวงพ่อคูณค่ะ ดูนะพี่ ท่านยิ้มมาเลยนะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะด้านหลังค่ะพี่ นี่นะคะ สร้างในปี 2538 นะคะ30 ปีแล้วดูนะคะนี่ คราบสนิมเขอะเลยนะคะพี่300 บาทนะคะพี่300 บาทนะคะนี่นะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะ นี่นะคะหลวงพ่อรวยนะคะหลวงพ่อรวยนะคะ นี่นะคะ300 บาทนะพี่องค์ที่2นะคะองค์ที่2นะคะเอ้ยหลวงพ่อคูณค่ะพี่หลวงพ่อคูณนะคะขออภัยด้วยนะคะ300 บาทนะคะพี่300 บาทนะคะองค์ที่2นะคะ นี่นะคะพี่ ไอพี่เห็นชัดๆเลยนะนี่ด้านข้างนะพี่ นะคะ นี่นะคะ300 บาทนะพี่ นี่นะคะ องค์ที่2นะคะหลวงพ่อคูณนะคะหลวงพ่อคูณองค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะ กาไหลทองนะพี่กาไหลทองหลวงพ่อแดงค่ะพี่วัดเขาบันไดอิฐนะนี่นะ ปี17นะคะปี17นะร่วม40กว่าปีแล้วนะพี่นะนี่นะปี17นะ300บาทเหมือนกันค่ะ300บาทเลยนะพี่นะนี่นะ กาไหลทองสวยๆเลยนะนี่ดูด้วยโอ้ ดูนะดูด้านหลังเลยนะพี่นี่ กาไหลทองสวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อแดงนี่ด้านข้างนะพี่นะ นี่นะ นี่นะคะหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะ300บาทเท่านั้นนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะ300บาทเท่านั้นนะพี่สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะลำดับที่3นะคะหลวงพ่อแดงค่ะ นี่ค่ะองค์ถัดมาค่ะหลวงพระอาจารย์ฟั่นค่ะหลวง นี่นะคะ เหรียญหลวงพระเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนี่นะ นี่นะหน้าคมชัดอย่างนี้เลยนะนี่นะ นี่ด้านหลังค่ะพี่นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นี่เหรียญ สวยๆเลยนะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะดูคราบด้วยพี่ คราบผ่านการใช้งานมาแน่นอนคราบเขียวมาเลยนะพี่นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่นี่ให้ดูชัดๆเลยนะพี่นะ ชอบทักทายน้องมาได้เลยที่เบอร์ 0638824958 นี่ด้านข้างนะพี่ นี่นะคะ300บาทนะคะพี่300บาทเท่านั้นนะคะสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะองค์ที่4แล้วนะพี่พระอาจารย์ฟันองค์ถัดมาค่ะหลวงปู่สุดค่ะพี่หลวงปู่สุดนะคะ นี่ค่ะ ปี17นะคะนี่โหเหรียญปี17นะนี่ค่ะ หุ้มพลาสติกมาเลยนะคะเรียมพลาสติกมาให้พี่แล้วนะ นี่นะด้านหลังนะคะมาพร้อมห่วงเลยนะคะ อุปกรณ์ครบค่ะพี่เขาเรียกว่าอุปกรณ์ครบนะอย่างนี้นะมีห่วงให้พี่แล้วนะนี่นะห่วงอยู่ด้านหลังนะคะ นี่นะคะพี่ ดูแลรักษาดีมากเลยนะองค์นี้นะพี่นะนี่ดูเนื้อ ดูนะคะ นี่นะปี17นะพี่สวยๆเลยนะ300บาทค่ะ300บาทนะคะ300บาทนะคะ นี่นะคะ นี่นะพี่300บาทเท่านั้นนะคะพี่ กระไหลเขาเรียกอุปกรณ์ครบเลยด้านหลังมีห่วงให้อีกนะพี่นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่องค์ที่5นะ300บาทค่ะ300บาทนะคะนี่นะ สวยๆเลยนะสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะนี่นะคะ นี่นะ องค์ถัดมาค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ พระนางพญาค่ะใช่ น่าจะใช่นะพี่ๆของพิษณุโลกนะนี่นะ ดูด้วยนะพี่สวยๆเลยนะ นางพญานะพี่นางพญาพิษณุโลกนะพี่นะ นางพญาพิษณุโลกนะพี่นะ ด้านหลังนะพี่นะ300 บาทเช่นเดียวกันค่ะ300 บาทนี่นะคะ นี่โหสวยๆเลยนะพี่นะนี่นางพญาพิษณุโลกนะคะ นี่นะคะ300 บาทนะคะพี่300 บาทนะคะองค์ที่6นะคะองค์ที่6นะคะ นี่นะคะ สะดวก เนาะทางเรามีบริการ ส่งฟรีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะเก็บฟรีปลายทางแน่นอนค่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะแล้วทางเราไม่มีบวกเพิ่มใดๆนะ300 บาทนะพี่นะ300 บาทนะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ของน้องแพ็คไปดีค่ะไม่มีการแตกหักใดๆเลยนะนี่องค์ที่6แล้วนะพี่นะองค์ที่6แล้วนะคะ นี่นะคะ สวยๆนะนางพญาพิษณุโลกนะ นี่นะ ดูพี่ดูค่ะ นี่นะ สวยๆเลยนะพี่นะ300 บาทนะคะ300 บาทนะคะ องค์ถัดมาค่ะพี่องค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะสมเด็จค่ะ สมเด็จวัดระฆังนะพี่นะสวยพี่ดู นะ น้องให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะพี่น้องไม่รีบไม่ร้อนเลยนะ นี่นะ นี่ด้านข้างค่ะพี่ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะที่ไลน์เลยนะคะที่ไลน์6063882 882นะคะ4958นะพี่นะแอดมาได้เลยนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะสวยๆเลยนะพี่300 บาทนะคะพี่300 บาทนะคะนี่นะคะ ราคานี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่300 บาทนะทุกองค์เลยนะพี่ ให้ในราคาพิเศษเลยนะคะช่วงนี้นะ นี่นะคะเอาใจพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ นี่นะ องค์สมเด็จองค์ที่1ค่ะพี่สมเด็จองค์ที่1นะคะนี่นะโหสวยนะพี่ดูเนื้อด้วย นี่นะ300 บาทนะคะพี่ องค์ถัดมาค่ะ สมเด็จองค์ที่2ค่ะ ดูด้วยโอ้ ดูนะ สมเด็จองค์ที่2นะคะนี่นะคะพี่ นี่นะพี่300 บาทเช่นเดียวกันค่ะ300 บาทเลยนะคะพี่สมเด็จองค์ที่สองค่ะ นี่นะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะสมเด็จองค์ที่สองนะ นี่นะโห ด้านหลังนะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะ สมเด็จองค์ที่สองนะคะสมเด็จองค์ที่สองนะหนูให้ดูพี่ดูชัดๆช้าๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะ สมเด็จองค์ที่สองนะคะสมเด็จองค์ที่สององค์ถัดมาค่ะสมเด็จองค์ที่สามค่ะ นี่นะพี่ ให้ดูหน้ารวมก่อนนี่แล้วให้ดูชัดๆช้าๆเลยพี่สวยๆเลย พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ300 บาทเช่นเดียวกันค่ะสมเด็จองค์ที่สามนะคะสมเด็จองค์ที่สามนะคะ นี่นะพี่ สวยๆเลยนะพี่300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่300 บาทเท่านั้นนะคะสมเด็จองค์ที่สามค่ะสมเด็จองค์ที่สามนะคะ นี่นะคะองค์ถัดมาค่ะ สมเด็จองค์ที่สี่ค่ะสมเด็จองค์ที่สี่นะคะ นี่นะคะ สมเด็จองค์ที่สี่ค่ะ นี่นะพี่ สมเด็จองค์ที่สี่นะดูช้าๆชัดๆเลยนะนี่ให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะ นี่นะพี่ดู สมเด็จองค์ที่สี่นะคะ องค์ถัดมาค่ะ นี่ค่ะ สมเด็จองค์ที่ห้าค่ะพี่สมเด็จองค์ที่ห้านะคะ นี่นะพี่ นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่300 บาทนะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะสมเด็จองค์ที่ห้านะคะ นี่นะ พระน้องมีหลากหลายนะคะมีหลากหลายที่มานะพี่นะ เพราะฉะนั้นน้องก็จะมีพระสวยๆพี่เลือกหาเลือกชมได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะพี่นะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ นี่นะคะองค์ที่ห้านะคะองค์ที่ห้าสมเด็จองค์ที่ห้าค่ะนี่นะคะ นี่นะพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0638824958 เลยนะคะแอด ID ไลน์มาได้เลยนะคะที่เบอร์นี้เลยนะคะ มาค่ะองค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะ กล่องค่ะพี่เหรียญหลวง พ่อกลวยนะคะเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ นี่ชัยนาทนะพี่นะชัยนาทนะนี่เหรียญเอ้ยแหวนค่ะพี่แหวนนะคะนี่นะคะแหวนหลวงพ่อกลวยนะคะมาพร้อมกล่องนี้เลยนะ เดี๋ยว 300 บาทนะคะ พี่300 บาทนะคะ สวยๆเลยนะนี่ดู เหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะหน้าท่านคมชัดเลยนะพี่ดูสิ สวยๆเลยนะพี่300 บาทค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ300 บาทค่ะ น้องให้ราคามิตรภาพเลยนะพี่นะแล้วเพื่อสานสัมพันธ์ให้เราได้ ติดต่อกันได้นะพี่นะจะได้ราคาจะได้สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ พี่ไม่ต้องห่วงค่ะ เหรียญหลวงพ่อกลวยแหวนหลวงพ่อกลวยค่ะพี่แหวนหลวงพ่อกลวยจะให้เหรียญให้ได้เลย300 บาทค่ะพี่แหวนหลวงพ่อกลวยนะคะแหวนหลวงพ่อกลวยเลยนะคะเนี่ย300 บาทเท่านั้นนะพี่นี่นะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาทนะคะ นี่นะคะแหวนหลวงพ่อกลวยนะคะ นี่นะคะท่าน300 บาทนะคะมาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่องค่ะพี่ไม่ต้องห่วงนะคะมาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่องค่ะพี่ นี่นะคะแหวนหลวงพ่อกลวยนะคะแหวนหลวงพ่อกลวย นี่ค่ะองค์ถัดมาค่ะ นี่นะคะเหรียญค่ะพี่ พระปิดตาค่ะ ของหลวงปู่หมุนนะคะ พระปิดตาของหลวงปู่หมุนนะคะ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่เห็นในนี่นะคะแต่ว่าพระปิดตานะคะ อันนี้รุ่นที่1นะคะ นี่นะพี่300 บาทนะคะ300 บาทนะคะพระปิดตาค่ะ เหรียญพระปิดตา พังพระการนะคะรุ่นที่1นะพี่ สร้างที่จังหวัดพัทลุงนะคะพี่ใครทราบว่าเป็นของใครนะคะ รับไปบูชาได้นะพี่นะ นี่นะคะ สวยเลยนะองค์นี้ทองอร่ามเลยนะเหลือบ ไลฟ์ไปแทงตาไปเลยเหรียญเนี้ยแบบ มาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่องเลยนะพี่องค์นี้นะ นี่นะ ด้านข้างค่ะพี่ เขาเรียกอะไรกาไหล่ทองใช่ไหมพี่ทองจริง ในกล้องยัง เหลื่อมยังไง ภาพจริงเหลื่อมอย่างนั้นค่ะพี่ นี่นะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ300 บาทนะคะ องค์ถัดมาค่ะ องค์สุดท้ายของวันค่ะนี่ค่ะ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมค่ะเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะนนทบุรีนะคะพี่เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะนนทบุรีนะคะนี่นะคะ มาพร้อมกล่องอีกแล้วพี่ กล่อง3กล่องจุกๆเลยพี่นี่นะคะเหรียญข้าวหลามตัดนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ลิ้นค่อนข้างพันเลยนะพี่มันเป็นภาษาใกล้เคียงกัน ภาษาไทยไม่พล่องเขาเรียกนี่นะคะ300 บาทนะคะพี่300 บาทนะคะนี่ด้านข้างๆนะคะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 หรือ แอด ID ไลน์มาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะนี่นะคะทองแดงหรือเปล่าพี่อันนี้เหรียญเขาเรียกอะไรนะกระไหล่ทองแดงเหรอ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะน้องก็ได้แต่จัดมาให้พี่ก็ไม่ได้จะรู้อะไรเยอะแยะเลยพี่นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ กระไหล่ทองแดงใช่ไหมคะ เห็นว่าสวยน้องก็จัดมาให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมกันเลยนะคะ300 บาทค่ะพี่300 บาทนะคะ พระน้อง หลากหลายเลยนะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะพี่ไม่มีเบื่อนะคะ นี่นะคะ300 บาทค่ะ300 บาทนะคะ นี่นะคะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะนี่นะคะเหรียญสุดท้ายของวันนะคะเหรียญปู่เอี่ยมค่ะเหรียญปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะจังหวัดนนทบุรีนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่300 บาทนะพี่นะถ้าไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะนี่นะคะ มาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่องค่ะพี่นี่นะ เราให้พี่ ตรงปกไม่จกตาค่ะพี่พระเราแพ็คไปดีนะคะพี่ท่านไหนแบบเคยรับพระน้องไปนะคะเคยรับพระน้องไปบูชานะแน่นอนว่ารับประกันเรื่องแพ็คดีค่ะพี่ เราแพ็คสวยแพ็คดีค่ะไม่มีแตกหักแน่นอนค่ะวันนี้นะคะนารีพระเครื่องนะคะ EP ที่18ค่ะพี่ นี่นะคะ EP ที่18นะคะนี่นะคะสนใจติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 หรือเก็บไป หรือว่า SID ไลน์มาที่เบอร์ 0638824958 เบอร์เดียวกันนะคะพี่ ID ไลน์ได้เลยนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะที่ทางเรา มีบริการเก็บฟรีปลายทางพี่ๆทุกท่านนะคะถ้าท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยค่ะชอบองค์ไหนใครได้ก่อนองค์นั้นเลยนะคะพี่ไม่ต้องห่วงนะคะไม่มีสับเปลี่ยนให้พี่ๆแน่นอนนะคะวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ